แต่วันนี้ก็จะไปกราบลามากราบลานะครับ ก่อนที่จะไปรับใช้ชาตินะครับที่เป็นทหาร ก็อยากบอกว่า ผมรักพี่สิงห์พรมากๆนะครับ เป็น อีกหนึ่งคำที่ผมไม่เคยพูด
มา เอาพวงมาลัยมาเลย <laughs> เดี๋ยว พูดมากเดี๋ยวพี่จะร้องไห้ตาม <laughs> งานไหนกับว่าแต่ข่อยมาให้ <laughs> โอ้ย โชคดีโชคดีนะ ไม่นานหรอกนะ ก็เข้าไปฝึกไม่นานน้องโอมก็ คงได้ออกมาเจอพี่พี่ FC นะฮะ ในช่วงที่น้องโอมฝึกก็พี่พี่ FC ก็ อย่าเพิ่งลืมน้องโอมนะครับ เดี๋ยวรอน้องโอมกลับมา ร้องเพลงให้เราฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รักโอมเหมือนลูกชายคนหนึ่งนะครับ ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกัน 2 ปีแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่ ไปรับใช้ชาติไม่เป็นไร มันเป็น สิ่งที่ลูกผู้ชาย ต้องทำนะครับ ถ้าจับได้ใบแดงแล้วก็ต้องไปรับใช้ชาตินะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC นะฮะยังคงเป็นกำลังใจให้น้องโอมนะครับ ในช่วงที่ฝึกทหาร ผมก็บอกกำชับว่าให้ฝึกร้องเพลงให้มากขึ้นนะครับ เพราะโอมยังร้องเพลงอ่อนอยู่นะครับ อันนี้รู้กันอยู่ แต่ว่าก็ ขอให้ตั้งใจฝึกไม่หนักหรอกไม่หนักหรอกนะสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้